สวัสดีครับผมบอทเบสวันนี้เราจะมาให้ความรู้ในเรื่องนวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาบัณฑิต นวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์เป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในยุคดิจิทัล ที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการสื่อสาร และการสร้างแบรนด์สาขานี้มีเป้าหมายที่จะพัฒนานักศึกษาหรือบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการตลาดดิจิทัล การสื่อสารผ่านสื่อใหม่ และการสร้างภาพลักษณ์และคุณค่าของแบรนด์ โดยมีรายละเอียดเนื้อหาหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมดิจิทัล และเทคโนโลยีสื่อสารใหม่ การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเช่น เอ ไอ Big Data ไอ โอ ที Blockchain และเทคโนโลยีเสมือนจริง เอ อาร์ วี อาร์ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ ในกระบวนการสื่อสารการตลาดและการสร้างแบรนด์ การพัฒนาแพลตฟอร์มและสื่อดิจิทัล เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภค และเพิ่มการมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ สอง การตลาดดิจิทัล และกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ การศึกษากลยุทธ์การตลาดในยุคดิจิทัล เช่น การใช้โซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้ง คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้ง เอส อี โอ และอินฟลูเอนเซอร์ มาร์เก็ตติ้ง การสร้างและรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์ผ่านช่องทางดิจิทัล รวมถึงการสร้างแบรนด์ที่สามารถเชื่อมโยงกับผู้บริโภคได้ในระยะยาว การวิเคราะห์และประเมินประสิทธิภาพการตลาด โดยใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึก สาม การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคและการวิจัยตลาดดิจิทัล การใช้ Big Data และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคแบบเจาะลึก การวิจัยตลาดและการวางแผนการตลาด โดยใช้ข้อมูลเชิงปริมาณและคุณภาพเพื่อพัฒนาแคมเปญที่มีประสิทธิภาพ การทำงานกับเครื่องมือการวิเคราะห์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น Google Analytics Facebook Insights และเครื่องมืออื่น ๆ ในการวัดผลแคมเปญการตลาด สี่ การสื่อสารและการบริหารจัดการภาพลักษณ์ของแบรนด์ การสร้างข้อความและเนื้อหาที่สอดคล้องกับค่านิยมของแบรนด์ และสร้างความผูกพันกับลูกค้า การบริหารจัดการชื่อเสียงของแบรนด์ Brand Reputation Management ในยุคของสื่อสังคมออนไลน์ การจัดการวิกฤตและการสื่อสารเมื่อเกิดสถานการณ์ที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ ห้า การออกแบบประสบการณ์ลูกค้า Customer Experience Design การออกแบบประสบการณ์ลูกค้า ซี เอ็กซ์ โดยเน้นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า การพัฒนาประสบการณ์ที่สอดคล้องกันทุกช่องทาง Omnichannel เพื่อให้การสื่อสารกับลูกค้ามีความต่อเนื่อง และเสถียรภาพ การใช้เครื่องมือและเทคนิคการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เพื่อปรับปรุงการใช้งานเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน หก นโยบายและจริยธรรมในสื่อดิจิทัล การทำความเข้าใจเรื่องจริยธรรมการรักษาความเป็นส่วนตัวและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารดิจิทัล การบริหารจัดการข้อมูลผู้บริโภคตามหลักปฏิบัติที่ถูกต้องเช่น จี ดี พี อาร์ และ พี ดี พี การส่งเสริมการทำงานที่มีจริยธรรม และรับผิดชอบต่อสังคมในยุคดิจิทัล เจ็ด การศึกษาวิจัยเชิงนิเทศศาสตร์และการสื่อสารการตลาด การฝึกฝนทักษะการวิจัยทางนิเทศศาสตร์และการตลาดดิจิทัล เพื่อสร้างองค์ความรู้และพัฒนานวัตกรรมในสาขาวิชา การนำเสนอผลงานวิจัยและการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงการสื่อสารการตลาดในเชิงปฏิบัติ หลักสูตรนี้จะช่วยให้นักศึกษาได้รับทักษะทั้งด้านการวิเคราะห์การสื่อสาร และการตลาดเชิงกลยุทธ์ผ่านนวัตกรรมดิจิทัล ทำให้มีความสามารถในการพัฒนาและนำเสนอแนวทางใหม่ๆ ที่ทันสมัย และตอบโจทย์โลกธุรกิจในปัจจุบัน จุดเด่นของหลักสูตร หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์เป็นหลักสูตรปรับปรุงใหม่ ที่ทันสมัยสอดรับกับความต้องการของวงการบริหารสื่อดิจิทัลธุรกิจบันเทิง และธุรกิจการสื่อสาร ตลอดจนการสื่อสารการตลาดและองค์กรสอน โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งวิชาการและวิชาชีพสามารถเลือกเรียนแบบเข้ามหาวิทยาลัยตามปกติ ออนไซต์หรือทางออนไลน์ ออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ทั่วโลก Digital Marketing คืออะไร Marketing Marketing คือการทำการตลาดเพื่อให้แบรนด์ หรือธุรกิจ เป็นที่รู้จักเพื่อให้เข้าถึงลูกค้าผ่านสื่อกลางต่างๆ เพราะฉะนั้น Digital Marketing Digital Marketing หรือการตลาดดิจิทัลก็คือการตลาดบนโลกดิจิทัล ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นสื่อกลางนั่นเองจากปกติที่คุณอาจจะต้องโฆษณาผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าปัจจุบันนี้เพียงแค่คุณโพสต์ ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณก็สามารถเข้าถึงตัวลูกค้าได้โดยง่าย หรือการใช้ Software as a Service เช่นระบบ ซี อาร์ เอ็ม ก็นับเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์บน โลกดิจิทัลที่สามารถช่วยธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดี เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมดิจิทัล การสื่อสารการตลาดและแบรนด์ในปัจจุบันนั้นครอบคลุมหลากหลายด้าน ตั้งแต่การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในกระบวนการทางธุรกิจไปจนถึงการสร้างแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพตัวอย่างเทคโนโลยีที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง เอ ไอ และ Machine Learning เทคโนโลยีนี้ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าให้เข้าใจพฤติกรรม และความต้องการของผู้บริโภคทำให้การตลาดและการสื่อสารมีความแม่นยำ และเป็นส่วนบุคคลมากขึ้น เช่น เอ ไอ สามารถช่วยในการจัดการโฆษณาอัตโนมัติการตอบคำถามของลูกค้าในแชทบอทการแนะนำสินค้า และอื่นๆ สอง Big Data และการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลขนาดใหญ่ ช่วยให้ธุรกิจสามารถวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดและความชื่นชอบของผู้บริโภคทำให้การวางแผนการตลาดมีความแม่นยำ และตอบโจทย์ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น การใช้ Big Data ยังสามารถช่วยสร้างภาพรวม และสร้างกลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพได้ การนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจช่วยเพิ่มศักยภาพในการสื่อสาร และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้านำไปสู่การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพในการแข่งขัน สำหรับใครที่กำลังสนใจตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทเทอมหนึ่ง หกสิบแปด หลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมดิจิทัลการสื่อสารการตลาดและแบรนด์ แผนการเรียน แผนกวิทยานิพนธ์ แผนขอสารนิพนธ์ มุ่งเน้น Media Event Management เปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนแบบออนไลน์อยู่ไหนก็เรียนได้ทั่วโลก สมัครตอนนี้รับทุนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด สมัครเรียนได้ที่นี่ วันนี้ผมบอทเบสขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ